ช่วงเช้าก็เป็นกาแฟ กาแฟกับขนมปังนะคะ พอสายๆหน่อยก็มะม่วงสุก เดี๋ยวจะไม่สบายเอานะคะ
เฮ้ยบ้า อะไร
เดี๋ยว ท้องไส้จะปั่นป่วนนะคะ แดดแรงมากเลย หน้าก็เลยดูเหมือนจะลายๆนะคะ <laughs> มาท่าท่านเพื่อนไปบ้างนะคะ มื้อเย็นก็เลยมัดรวมเลยนะคะทุกคนขออนุญาตมัดรวมนะคะก็เดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยก็ขออนุญาตทำงานการบ้านแป๊บหนึ่งนะคะทำงาน ก็เหมือนเดิมช่วงนี้ก็ส่งคลิปไม่ได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ส่วนข้าวผัดนี่ ลูกซื้อมาฝากนะคะ อืมพบกันคลิปต่อไปนะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ บ๊ายบายขอบคุณที่สนับสนุนซึ่งกันและกันนะคะ เออตอนแรกคืนนี้ตั้งใจว่าจะนอนสักเที่ยงคืนไม่รู้จะอยู่ไหวหรือเปล่านะคะเพื่อนๆ มีข้าวผัดแล้วก็มีต้มยำกุ้งด้วยนะคะต้มยำกุ้งนำ ช่วงเช้าก็เป็นกาแฟ กาแฟกับขนมปังนะคะ พอสายๆหน่อยก็มะม่วงสุก ก็เหมือนเดิมช่วงนี้ก็ส่งคลิปไม่ได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะคะใครอย่ามาเลียนแบบแม่วานะคะ เดี๋ยวจะเป็นบ้านแป๊บหนึ่ง แล้วเดี๋ยวจะไปส่งกำลังใจให้นะคะพอดีวันนี้ก็ มีภารกิจนะคะก็ไม่ค่อยได้ไปหาเพื่อนเท่าไหร่นะคะบ้านแป๊บหนึ่ง แล้วเดี๋ยวจะไปส่งกำลังใจให้นะคะพอดีวันนี้ก็ มีภารกิจนะคะก็ไม่ค่อยได้ไปหาเพื่อนเท่าไหร่นะคะเพื่อนไปบ้างนะคะ มื้อเย็นก็เลยมัดรวมเลยนะคะทุกคนขออนุญาตมัดรวมนะคะก็เดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยก็ขออนุญาตทำงานการบ้านแป๊บหนึ่งนะคะทำงาน วันนี้ก็ลงคลิปไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวก็เราค่อยเอา มีเวลาแล้วก็มาเอามาลงที่หลังนะคะ อย่าลืมส่งงานให้สม่ำเสมอนะคะเพื่อนๆ ข้อความภาพนิ่งสี่ภาพนะคะ สตอรี่นะคะ เพราะว่าเราต้องใช้พลังงานเยอะนะคะแต่ มากเลยนะคะ ต้มยำกุ้งน้ำข้น บริการส่งถึงที่เพราะว่าอากาศร้อน ก็เลยไม่ได้ออกไปทานข้าวข้างนอก ส่วนข้าวผัดนี่ ลูกซื้อมาฝากนะคะ ถ้าเรามุ่งหน้าไปที่ stream เราก็เน้นคลิปยาวเยอะๆนะคะ อืมพบกันคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่สนับสนุนซึ่งกันและกันนะคะ เออ ตอนแรก อย่าลืมส่งงานให้สม่ำเสมอนะคะเพื่อนๆ ข้อความภาพนิ่ง สี่ภาพนะคะ สตอรี่นะคะ ข้าวเช้าอาหารเช้าสำคัญที่สุดนะคะเพื่อนๆ รองลงมาก็เป็นอาหารที่ไปซื้อร้านปากซอย เขาไปข้างนอกมาแล้วเขาก็ซื้อมาฝาก อืม ถ้าเรามุ่งหน้าไปที่ stream เราก็เน้นคลิปยาวเยอะๆนะคะ แดดแรงมากเลย หน้าก็เลยดูเหมือนจะลายๆนะคะ <laughs> มาท่ากันท่า ก็เหมือนเดิม ช่วงนี้ก็ส่งคลิปไม่ได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ส่วนข้าวผัดนี่ ลูกซื้อมาฝากนะคะ ทานข้าวกันค่ะ ข้าวผัดนะคะ ข้าวผัดปลาหมึก ผัดแบบโบราณนะคะ ต้มยำกุ้งอร่อยข้น เจ้าเก่าเจ้าประจำเจ้าเดิมเจ้าปากซอย อร่อย ช่วงนี้ก็เป็น คลิปเรียวนะคะ ก็อย่าให้ขาดนะคะ ไม่ต้องลงเยอะแต่ก็ ลงทุกวันนะคะทุกคน แดด แดดแรงมากเลยนะคะทุกคนวันนี้ ดื่มน้ำ <laughs> ดื่มน้ำไปเยอะ ใช้แสงนะเนี่ยทำไมมันอยู่ๆแล้วมันมันมืดจังเลย <laughs> ทานข้าวกันค่ะ ข้าวผัดนะคะ ข้าวผัดปลาหมึก ผัดแบบโบราณนะคะ แดด แดดแรงมากเลยนะคะทุกคนวันนี้ ดื่มน้ำ <laughs> ดื่มน้ำไปเยอะไม่ว่าก็ใช้ ใช้แสงนะเนี่ยทำไมมันอยู่ๆแล้วมันมันมืดจังเลย <laughs> ถ้าเรามุ่งหน้าไปที่ stream เราก็เน้นคลิปยาวเยอะๆนะคะ เดี๋ยวจะไม่สบายเอานะคะ
เฮ้ยบ้า อะไร
เดี๋ยว ท้องไส้จะปั่นป่วนนะคะ แดดแรงมากเลย หน้าก็เลยดูเหมือนจะลายๆนะคะ <laughs> มาถ้าถ้า ใช้แสงมาเนี่ยทำไมมันอยู่ๆแล้วมันมันมืดจังเลย <laughs> มากเลยนะคะ ต้มยำกุ้งน้ำข้น บริการส่งถึงที่เพราะว่าอากาศร้อน ก็เลยไม่ได้ออกไปทานข้าวข้างนอก เดี๋ยวจะไม่สบายเอานะคะ
เฮ้ยบ้า อะไร
เดี๋ยว ท้องไส้จะปั่นป่วนนะคะ อืมพบกันคลิปต่อไปนะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ บ๊ายบายขอบคุณที่สนับสนุนซึ่งกันและกันนะคะ เออตอนแรก ส่วนข้าวผัดนี่ ลูกซื้อมาฝากนะคะ ไม่สามลูกเลยนะคะ โหยมากไม่ว่าก็ใช้ เดี๋ยวจะไม่สบายเอานะคะ
เฮ้ยบ้า อะไร
เดี๋ยว ท้องไส้จะปั่นป่วนนะคะ อืมพบกันคลิปต่อไปนะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ บ๊ายบายขอบคุณที่สนับสนุนซึ่งกันและกันนะคะ เออตอนแรกก็มากนะคะก็เลยไม่ค่อยหิวข้าว แล้วก็น่าจะมีเป็นมะเขือเทศเนาะ แล้วก็นั่นแหละค่ะปรุงรสตามชอบ สามมือมัดรวมนะคะวันนี้สามมือมัดรวม คลิปเรียวนะคะก็อย่าให้ขาดนะคะ ไม่ต้องลงเยอะแต่ก็ ลงทุกวันนะคะทุกคน เลยมะม่วงสุกสามลูกทานข้าวไม่ได้เลยนะคะเพื่อนๆก็เลย ก็นั่งชมคลิปไปมั่งดูส่งกำลังใจให้เพื่อน แดดแดดแรงมากเลยนะคะทุกคนวันนี้ ดื่มน้ำ <laughs> ดื่มน้ำไปเยอะคน เจ้าเก่าเจ้าประจำเจ้าเดิมเจ้าปากซอย อร่อย ใช้แสงมาเนี่ยทำไมมันอยู่ๆแล้วมันมันมืดจังเลย <laughs> ช่วงนี้ก็เป็น อย่าลืมส่งงานให้สม่ำเสมอนะคะเพื่อนๆ ข้อความภาพนิ่งสี่ภาพนะคะ สตอรี่นะคะถ้าเรามุ่งหน้าไปที่ stream เราก็เน้นคลิปยาวเยอะๆนะคะ ส่วนข้าวผัดนี่ ลูกซื้อมาฝากนะคะ ไม่สามลูกเลยนะคะ สวยมาก อย่าลืมส่งงานให้สม่ำเสมอนะคะเพื่อนๆ ข้อความภาพนิ่งสี่ภาพนะคะ สตอรี่นะคะ แล้วก็น่าจะมีเป็นมะเขือเทศเนาะ แล้วก็นั่นแหละค่ะปรุงรสตามชอบ สามมือมัดรวมนะคะวันนี้สามมือมัดรวม ตามสั่งเหมือนเดิม คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ใส่ น่าจะเป็นใส่ซีอิ๊วดำนะคะ ตามสั่งเช่นเคยนะคะ มีปลาหมึก เลยมะม่วงสุกสามลูกทานข้าวไม่ได้เลยนะคะเพื่อนๆก็เลย ก็นั่งชมคลิปไปมั่งดูส่งกำลังใจให้เพื่อน ช่วงเช้าก็เป็นกาแฟ กาแฟกับขนมปังนะคะ พอสายๆหน่อยก็มะม่วงสุก มากเลยนะ